ตา อาม่าสวดนัมเมียวมานานนะ แต่บางวันสวดยังไงใจก็ไม่อยู่ ฟุ้งบ้าง เบื่อบ้าง บางทีก็อยากให้มันได้ผลเร็วๆ แบบนี้อาม่าทำผิดไหม
อาม่าไม่ได้ทำผิด แต่อาม่ากำลังเห็นของจริงแล้ว ฟังดีๆนะอาม่า ตอนสวดนัมเมียว สิ่งที่ต้องรู้ ไม่ใช่แค่เสียงที่ออกจากปาก แต่คือสิ่งที่กำลังเกิดในใจระหว่างสวด รู้ว่าเสียงกำลังออกจากปาก รู้ว่าใจมันฟุ้ง รู้ว่าใจมันเร่ง รู้ว่าใจมันคาดหวัง รู้ว่าใจมันอยากให้ได้ผล รู้ว่าใจมันเริ่มไม่อยากสวดแล้ว ทั้งหมดนี้ไม่ต้องแก้ ไม่ต้องทำให้ดี แค่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นแบบนี้
อ้าว ไม่ต้องทำให้ใจดีเหรอ ไม่ต้องสวดให้ตั้งใจเหรอ
ไม่ต้องอาม่า เพราะวินาทีที่อาม่าพยายามทำใจดี อาม่ากำลังหนีใจจริง ถ้าเราสวดแต่ไม่รู้ว่าใจเรากำลังฟุ้ง กำลังอยาก กำลังกลัว กำลังคาดหวัง นั่นแปลว่าเรากำลังสวดโดยไม่มีสติ แต่ถ้าเราสวดแล้วรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้ใจกูฟุ้งอยู่นะ อ๋อ ตอนนี้กูอยากให้มันได้ผลเร็วๆ อ๋อ ตอนนี้กูเบื่อแล้ว แค่นี้เองอาม่า สติทำงานทันที
งั้น ความฟุ้ง ความเบื่อ มันไม่ใช่ศัตรูเหรอ
ไม่ใช่เลย มันคือครู เพราะถ้าไม่มีความฟุ้ง เราจะไม่รู้ว่าใจเราฟุ้ง ถ้าไม่มีความอยาก เราจะไม่รู้ว่าใจเรายึด ถ้าไม่มีความเบื่อ เราจะไม่รู้ว่าใจเรากำลังฝืน สติไม่เกิดจากความสงบ แต่เกิดจากการเห็นสิ่งที่กำลังเกิดจริง จำประโยคนี้ไว้เลยนะอาม่า สวดแล้วไม่รู้ใจ เท่ากับขาดสติ สวดแล้วรู้ใจ เท่ากับสติเกิดทันที ไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดี ไม่ว่ามันจะสวยหรือไม่สวยอะ
อาม่าเข้าใจแล้ว ที่ผ่านมาน่ะ อาม่าพยายามสวดให้ถูก จนลืมดูใจตัวเอง
ใช่อาม่า นาเมียวไม่ต้องการคนเก่ง มันต้องการคนที่ซื่อกับใจตัวเอง สวดไปเถอะอาม่า ฟุ้งก็รู้ อยากก็รู้ ไม่อยากก็รู้ ไม่ต้องแก้ ไม่ต้องหนี เพราะวินาทีที่อาม่ารู้ว่า ตอนนี้ใจเป็นแบบนี้ นั่นแหละ สติเกิดแล้ว